ตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับ รอบนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเพิ่มสินค้าลงบน sellertiktok นะครับผ่าน PC หรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์ทำกันยังไงตามดูได้เลยนะครับ เรากลับเข้ามาในส่วนของบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เราจะมาเพิ่ม สินค้าใหม่บน sellertiktok นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งเลย ผมก็จะไปเปิดเบราว์เซอร์นะครับ ผมใช้ Chrome นะครับขึ้นมาแบบนี้ ใช้ Google Chrome นะครับเข้ามาแล้วก็ไปพิมพ์ด้านบนนะครับว่า seller -th.tiktok.com แบบนี้นะครับ เข้ามาเลยนะครับ พอเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อย ให้เพื่อนๆนะครับไปที่ผลิตภัณฑ์ ตรงนี้ครับมุมซ้ายข้างบนนะ แล้วก็ทำการ เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่คือตัวนี้ครับ รอบนี้เรามาทำการเพิ่มสินค้าใหม่นะ ก็กดเข้าไปเลยครับ เพิ่มผลิตภัณฑ์แบบนี้ครับ โอเค เหมือนเช่นเดิมทุกครั้งเดี๋ยวผมไปเปิด Shopee ใหม่นะครับ ผมจะทำเหมือนคราวที่แล้วที่ผม add ไลน์ add สินค้าบนในนี้นะครับ บน My Shop ผมจะไปเปิดของตัว Shopee ขึ้นมานะครับ เราไปที่สินค้าของเรา รอบนี้ผมก็ยังคงเป็นการเพิ่มกระเป๋าก้นกลมอยู่นะครับไปแก้ไขนะครับ เปิดเข้ามาเพื่อจะมาเอาข้อมูลนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ แบบนี้แหละ กระเป๋าก้นกลมผ้าคอตตอนพันริม แล้วก็กลับมาที่ตัว TikTok นะครับ sellertiktok แล้วก็ชื่อผลิตภัณฑ์ครับสินค้าแบบนี้ เอาเลยพันริมแบบนี้นะครับ แล้วก็ หมวดหมู่แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ครับบน sellertiktok นะครับ หมวดหมู่เราก็ดูนะครับว่าของเราเป็นอะไรนะครับ เป็นกระเป๋า นี่ครับกระเป๋าใส่สัมภาระ และกระเป๋าแบบนี้เข้ามานะครับ แล้วเป็นกระเป๋าสตรีนะครับ เลือกหมวดหมู่นะ แล้วก็ดูว่าอันไหนที่ตรงกับของเราที่สุดเลย ผมเอาเป็นกระเป๋าถือแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับปั๊บอย่างนี้ การเปลี่ยนหมวดหมู่ จะไม่ส่งผลต่อของคุณ เช่นโอเคแล้วก็ดำเนินการต่อเลยปั๊บเข้าไปแบบนี้นะครับ เอาละกระเป๋าถือเสร็จแล้วแบรนด์ของผมไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆคนไหนนะครับลองดู ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่มี seller นะครับหรือว่ามีร้านค้าอยู่บน TikTok เนี่ยลองดูว่าถ้าเราสามารถจะใส่แบรนด์ได้ หรือว่าอาจจะเพิ่มแบรนด์ใหม่ ก็แล้วแต่นะลองดูนะ แต่ผมเคยเพิ่มแล้วเนี่ย มันไม่ผ่านนะครับระบบนะครับ ผมก็เลยว่าทุกทีผมจะเลือกแบบไม่มีแบรนด์นะครับ ผมเคยใส่แบรนด์พันริมเข้าไปเนี่ยแล้วเพิ่มสินค้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูสมมุติรอบนี้ผมใส่บ้างพันริม นานละตอนนั้นผมเคยทำอยู่แรกๆนะครับ ผมใส่เป็นว่าพันริมเข้าไปเนี่ย ระบบมันไม่ยอมนะครับตรงนี้สมมติว่านี้ผมเพิ่มแบรนด์ใหม่พันริม ชื่อแบรนด์ที่คุณสร้างไม่ถูกต้อง เดี๋ยวนะเป็นเพราะอะไร ลองดู ไม่ยอมนะครับ หรือเขาไม่ยอมหรืออาจจะต้องไปทำเรื่องเพิ่มแบรนด์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้ผมเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ทุกทีผมจะเลือกแบบไม่มีแบรนด์ แล้วก็มีโอกาสกระเป๋านี่ใช้ในโอกาสอะไรครับ ของผมเนี่ยบอกว่าไม่เป็นทางการแล้วกันนะครับเป็นกระเป๋าถือ ก้นกลมนะครับไม่เป็นทางการ แล้วก็มีแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ครับรูปแบบตรงนี้จะเหมือนกับของทาง Shopee เลยครับก็คือให้เราใส่รายละเอียดของสินค้าเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็จะมีผลกับการแสดงผลเวลาลูกค้าค้นหานะครับ ประเภทการรับประกันนะครับอันนี้ไม่บังคับแต่ว่าเราบอกว่าเป็นการรับประกันจากผู้ผลิตก็คือทางผมเป็นผู้ผลิตเองนะครับ วัสดุ เป็นอะไรตรงนี้ลองดูซิของเราเป็นผ้านะตรงนี้ดูซิเขามีให้เราเลือกไหม ไม่ใช่ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยของทาง sellertiktok เนี่ยให้เราพิมพ์เองเลยครับตรงนี้ก็คือเป็นผ้า cotton นะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์ enter เคาะ enter นะครับเนี่ยระบบจะเพิ่มให้เราเลยครับตรงนี้ ประเภทการผูกรัดจะเห็นว่าเขาเขียนว่าไม่บังคับ ความหมายก็คือว่าเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ นะครับอันนี้ประเภทการผูกรัดเนี่ย ซิปเราไม่มีซิปเราใช้วิธีการ สายรัดแล้วกันสายรัดสายเชือกผูกแล้วกันใช้คำว่าสายผูกดีกว่า ของเราเป็นสายผูกด้านบนนะครับกด enter ปั๊บนี่ ประเภทของกระเป๋า ดูซิเป็นอะไรของเรามีไหม ประเภทของกระเป๋าใช่ไหมครับทรงบอสตันทรงถังทรงอะไรเงี้ย ของเราเนี่ยกระเป๋าเนี่ย ของเราบอกว่ากระเป๋าผ้า ก้นกลมแล้วกันนะครับ ผูกเชือกก้นกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ enter ปั๊บมา ผูกเชือกก้นกลม แล้วก็รูปแบบ นี้เป็นยังไงบ้างเราบอกเป็นลวดลาย เป็นลาย เป็นลายอะไรดีของเรา ลวดลายรูปแบบนะครับเป็น ลายดอกไม้ลายดอกไม้เลือกลายดอกไม้นะครับตรงนี้ สไตล์ มีอะไรบ้างของเรา <laughs> ผมชอบมากเขาแปลเป็นไทยสไตล์คนเลวเห็นไหมครับเพื่อนๆ บางทีตัวแปลภาษาเขาก็พยายามนะ ขั้นพื้นฐาน ของเราบอกว่าเป็นสไตล์แบบน่ารักแล้วกันอันนี้เลือกได้หลายตัวนะ น่ารักเรียบง่ายเอาได้เหมือนกันนะครับ อะไรอีกย้อนยุคหวานหวานก็ได้เพราะเป็นลายดอกไม้ก็หวานหวานนะตรงนี้เลือกได้3ตัวเลย คำแนะนำในการซักมีไหมผมบอกว่าซักมือแล้วกันนะครับ เอาซักมือแล้วกันเพราะว่าถ้าเอาลงเครื่องปั่นเนี่ยผมกลัวผ้ามันจะลุ่ยนะครับเราใช้คำว่าซักมือดีกว่า ถนอมกว่านะครับประเภทเครื่องหนังของเราผ่านไปเลยครับตรงนี้เพราะเราไม่ใช่เครื่องหนังนะครับตรงนี้ แล้วก็มาเพิ่มรูปผลิตภัณฑ์ครับ เขาเพิ่มได้สูงสุด 9 รูปเราก็กดเข้าไปเลยครับตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับผมก็เลือกทั้งหมดเลยตรงนี้ 9 รูปเพราะของเราเนี่ย9รูปพอดีนะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ สามารถจะสลับได้อันนี้เขาจะทำเหมือนกับ Shopee เลยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะสลับกลับไปกลับมาได้นะครับแต่ผมไม่สลับแล้วล่ะผมโชว์อย่างนี้เลย เอาตรงนี้ขึ้นแล้วกันนี่ แล้วก็พื้นหลังสีขาวนี้เราก็ปล่อยไปนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ detail detail เราก็กลับไปที่ Shopee เราครับ เนี่ยแล้วไปก๊อปมานะครับ แล้วมาปล่อยที่นี่ ปั๊บอย่างนี้ครับ เหมือนเดิมตรงนี้เราสามารถที่จะจัด bullet ได้ เป็นถุงผ้าลักษณะเปิดปิด ด้านบน ใช้สายผูกรัด เป็นกระเป๋าใส่ของ ส่วนตัวเช่นพวก มีอะไรบ้างเครื่องสำอาง กระเป๋าเงินมือถืออันนี้เราคั่นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ของคุณผู้หญิง ขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวกมีซับในด้วยแยกมาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ แบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ทำการ นะครับตรงนี้ใส่เป็นตรงนี้ปุ๊บ แบบนี้นะครับคอลเลกชันนี้มีด้วยกัน3สีสีส้มสีเขียวสีชมพูเอาตรงนี้เข้ามาใส่นี่แบบนี้ครับ เป็นลักษณะเช่นนี้แล้วก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ seller นะครับ TikTok เนี่ยจะเหมือนคล้ายๆ My Shop นะครับหรือ Line Shopping เราเพิ่มรูปได้ ถ้าเพื่อนๆมองว่าข้างบนเนี่ยกลัวรูปเราไม่พอใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มาเพิ่มข้างล่างได้ สมมติผมเพิ่มอีกสัก2รูปแล้วกันตรงนี้ ผมเพิ่มรูปที่เป็นภาพรวมนะครับ ที่ถ่ายรวมๆกันไว้นะครับเพิ่มเข้ามา1รูป แบบนี้ นะครับแล้วก็อีกสักรูปหนึ่ง ก็คือที่เป็นถ่าย3ใบแบบนี้ครับนี่ให้ดู ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเสร็จละส่วนทางตรงนี้ก็จะเป็น preview ที่โชว์ให้เห็นนะครับว่าเดี๋ยวอยู่บนหน้าจอ บนมือถือหรือบนคอมเนี่ยหน้าร้านนี่แหละนะครับอยู่บนหน้าร้านเนี่ยลูกค้าจะเห็นยังไงนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ปล่อยไปนะไม่มีอะไรวิดีโอเช่นกันนะครับวิดีโอเดี๋ยวผมไปเพิ่มทีหลังเพราะว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ยจะอยู่ในมือถือนะครับค่อยไปโหลดทีหลัง แล้วก็เปิดใช้ตัวแปรนี่ผมเปิดด้วยเพราะว่าของผมมี3ชุดสีนะครับถ้าใครเนี่ยไม่ได้มีลักษณะ3ชุดสีเหมือนผมเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเลยก็ใส่ได้เลยครับราคาปลีกเท่าไหร่ ปริมาณกี่ชิ้นอย่างเงี้ยครับแต่ของผมมันมี3ชุดสีก็กดตรงนี้ครับเปิดใช้งานตัวแปร แล้วก็ เลือกหรือเพิ่มตัวแปรนะครับก็เลือกสีเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวนะอันนี้รู้สึกว่าเขาจะ อย่างนี้สีนะเดี๋ยวนะดูก่อนนะตัวเลือกที่1คือสีเขียว แบบนี้ เพิ่มเติม นะครับ เขียวเสร็จแล้วก็ชมพู นะครับแล้วก็กดคลิกเพิ่มตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ส้ม นะครับส้มมาแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยข้างล่างเขาจะขึ้นมารอเราละมีเขียวมีชมพูมีส้มนะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมมันเป็นตัวพรีวิวที่ให้ลูกค้าดูนะครับเราก็กดเข้าไปเลยสีเขียวนะครับก็คือตัวนี้ นั่นคือลูกค้าจะได้เห็นนะครับว่าเอ๊ะถ้าสีเขียวหน้าตามันเป็นยังไงนะครับชมพู ชมพูหน้าตาเป็นแบบนี้ สีส้มหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็มาราคาปลีกอันนี้ราคาปลีกก็คือ150นะครับผมก๊อปเลยนะตรงนี้ราคาปลีก ปริมาณ5นะครับ5 5ส่วน SKU ก็ไม่บังคับตรงนี้ก็ปล่อยไว้นะครับเราก็ปล่อยว่างไปเลย ทีนี้ในส่วนของหน่วยของ sellertiktok นะครับ เขามีหน่วยเป็นกรัมแล้วก็ใส่เป็น100เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่หน่วยเป็นกิโลกรัมนะอันนี้หน่วยเป็นกรัมนะครับแล้วก็ใส่เป็น100กรัมนะครับตรงนี้ ส่วนความสูงตรงนี้เนี่ย6นะครับความกว้าง11ความยาว17อันนี้นะครับ ก็คือเป็นความสูงน้ำหนักเนี่ยเหมือนเดิมอีกทีนึงนะครับน้ำหนักกับความกว้างความสูงความยาวอะไรเนี่ยก็คือเป็นของตัวกล่องเลยนะครับเวลาเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะใส่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเอาตัวสินค้าเพื่อนๆนะครับใส่ในกล่องพัสดุเลยนะครับแล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับว่า น้ำหนักเท่าไหร่ ความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่นะครับแล้วจึงค่อยเอามาใส่ในนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นขนาดของตัวสินค้าเราอย่างเดียวนะต้องรวมขนาดของกล่องด้วยเลยนะครับนั่นเอง เข้าไปแบบนี้ ตัวเลือกในการจัดส่ง ค่าเริ่มต้นผมก็เอาแบบนี้เลยแล้วกันค่าเริ่มต้นนะครับ ระยะเวลาการรับประกันถ้าเพื่อนๆมีก็ใส่เข้าไปให้เลือกนะครับ1อาทิตย์2อาทิตย์อะไรแบบนี้ครับ นโยบายการรับประกันเช่นกัน นโยบายการรับประกันก็คือเพื่อนๆอาจจะเขียนเข้าไปว่าถ้าสินค้า ชำรุดหรือว่าผิดสีผิดกล่อง อะไรแบบนี้ครับสามารถที่จะเปลี่ยนคืนได้ ถ้าเพื่อนๆมีก็ใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับแล้วข้างล่างสุดเนี่ยคือเก็บเงินปลายทางถ้ามีระบบแบบ COD ก็เปิดไว้นะครับของผมก็เปิดเอาไว้แบบนี้ครับ COD เอาละพอทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งก่อน เอาละ เราก็ทำการกดเผยแพร่เลยครับ มุมนี้มุมขวาล่างนะครับ ตรงนี้เผยแพร่เลยครับ ยินดีด้วยเราก็เสร็จสิ้นไปเลยครับตรงนี้ปั๊บ แป๊บหนึ่ง ตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อก่อนตอนแรกๆที่ผมเพิ่มสินค้านะครับ พอเราเพิ่มใหม่ๆ ครั้งแรกๆเนี่ย สินค้าเราจะยังไม่โชว์นะ ตรงขายอยู่ตรงนี้พอเราคลิกขายอยู่นะครับ เหมือนกับว่า ทาง TikTok เขาจะตรวจสอบสินค้าก่อนในยุคแรกๆนะตอนนั้นนะ แต่พอช่วงหลังๆมานี้เนี่ยเหมือนกับระบบเขาก็น่าจะดีขึ้นแหละ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บไม่นานนะครับ สินค้าก็จะมาโชว์ให้เราเห็นนะครับ เอาละเดี๋ยวตรงนี้รอดูแป๊บหนึ่ง วางขายอยู่ มาอย่างดูซินี่ไงมาแล้วครับ เราคลิกมาที่วางขายอยู่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ก็จะขึ้นมาโชว์แล้วตรงนี้ แล้วก็สถานะก็คือวางขายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
จบกันไปนะครับสำหรับการทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับการเพิ่มสินค้าลงบนร้านค้าของเราที่อยู่ใน sellertiktok นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีร้านอยู่บน sellertiktok หรือต้องการที่จะเปิดร้านบน sellertiktok เนี่ยลองเอาไปทำตามดูได้นะครับติดปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ